นอกจากนี้จังหวัดจันทบุรียังได้เดินหน้าพัฒนาระบบบริการกายภาพบำบัดในเขตสุขภาพที่ หก จัดอบรมยกระดับความรู้วิชาชีพพร้อมทั้งส่งเสริมเทคโนโลยีฟื้นฟูสุขภาพยุคใหม่นะคะ โดยมีนายแพทย์อภิรักษ์พิสุทธิ์อาภรณ์เป็นประธานเปิดงาน พร้อมทั้งร่วมแสดงมุทิตาจิตในวาระเกษียณอย่างอบอุ่นค่ะ นายแพทย์อภิรักษ์พิสุทธิ์อาภรณ์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาความรู้ทางด้านวิชาการและระบบบริการมาตรฐานกายภาพบำบัดเครือข่ายบริการกายภาพบำบัดเขตสุขภาพประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดขึ้นที่โรงแรม เค พี แกรนด์จันทบุรี โดยมีศาสตราจารย์ดอกเตอร์นักกายภาพบำบัดประวิทย์เจนวัฒนกุล นายกสภากายภาพบำบัดร่วมในพิธีเปิด พร้อมด้วยนักกายภาพบำบัดทั้งจากภาครัฐและเอกชน รวมจำนวนผู้เข้าร่วมทั้งสิ้น เก้าสิบห้า คน โครงการนี้ค่ะจัดโดยเครือข่ายกายภาพบำบัดเขตสุขภาพที่ หก ซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสภาวิชาชีพกายภาพบำบัด เพื่อส่งเสริมและพัฒนาความรู้ความสามารถทางวิชาการ และเทคโนโลยีให้ทันสมัย แลกเปลี่ยนเรียนรู้เสริมสร้างประสบการณ์วิชาชีพ ตลอดจนยกระดับมาตรฐานระบบบริการกายภาพบำบัดในพื้นที่ให้มีคุณภาพและประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นในนามผู้จัดโครงการ ดร.นักกายภาพบำบัดจิรวรรณโปรดบำรุง กายภาพบำบัดเชี่ยวชาญโรงพยาบาลพระปกเกล้า ได้กล่าวถึงจุดหมายในการพัฒนาศักยภาพ นักกายภาพบำบัดและยกระดับระบบบริการในเขตสุขภาพอย่างยั่งยืน โดยกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิร่วมบรรยาย พร้อมทั้งมีบริษัทเอกชนชั้นนำด้านอุปกรณ์กายภาพบำบัดนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆมาร่วมสนับสนุนการเรียนรู้ภายในงานด้วย ส่วนทางด้านศาสตราจารย์ดอกเตอร์นักกายภาพบำบัดประวิทย์นายกสภากายภาพบำบัดได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการพัฒนาองค์กรความรู้ขององค์ความรู้และการนำเทคโนโลยีมาใช้ในวิชาชีพกายภาพบำบัดซึ่งมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการช่วยเหลือประชาชนโดยเฉพาะผู้สูงอายุและกลุ่มผู้ป่วยที่ต้องการฟื้นฟูสุขภาพ
จริงๆแล้วผมอยากจะเน้นย้ำนิดนึงว่าตอนนี้ เราเป็นสังคมสูงวัยนะครับด้วยทุกคนก็รู้นะครับว่าเรามีผู้สูงวัยเยอะมากนะครับแล้วจริงๆแล้วผู้สูงวัยเนี่ยต้องการการทำกายภาพบำบัดเพื่อเพื่อฟื้นฟูความเสื่อม สภาพของร่างกายนะครับให้กลับมาใกล้เคียงเดิมนะครับแล้วกายภาพบำบัดเนี่ยแหละครับคือหนึ่งใน นักวิชาชีพที่จะช่วยในการ ดูแลให้ท่านมีคุณภาพชีวิตที่ดีไปจนวันสุดท้ายของชีวิตนะครับทีนี้ ด้วยเหตุนี้เองนะครับสภากายภาพบำบัดเราก็เลยมี การรณรงค์ว่าเราอยากให้ คนสูงวัยสุขภาพดีเทคโนโลยีนี่สำคัญมากเราอยู่ในยุคที่ ท่วมท้นไปด้วยเทคโนโลยีนะครับผมก็แบ่งออกเป็นสองอย่างเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับกายภาพบำบัดเนี่ยโอ้โหมีเครื่องมือมากมาย robot นะครับก็มีมาแล้วนะครับ ก็ก็คิดว่าอันนี้เป็นตัวช่วยเสริมให้การทำกายภาพบำบัดมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้า นักกายภาพบำบัดใช้ เทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยก็จะทำให้การดูแลสุขภาพของท่านดีขึ้นนะครับและอีกด้านหนึ่งครับเทคโนโลยีเนี่ยมันก็จะทำให้การเข้าถึงบริการกายภาพบำบัดมีมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเทคโนโลยีเนี่ยจะเป็นโอกาสที่ทำให้เราเข้าถึงบริการของกายภาพบำบัดได้มากขึ้นผ่านกายภาพบำบัดทางไกลหรือว่า telemedicine
ภายหลังพิธีเปิดนะคะบุคลากรทางการแพทย์ในเขตสุขภาพที่ หก และจังหวัดจันทบุรียังได้ร่วมแสดงมุทิตาจิตเนื่องในวาระเกษียณอายุราชการของนายแพทย์อภิรักษ์พิสุทธิ์อาภรณ์ด้วยบรรยากาศที่อบอุ่นแสดงความขอบคุณและชื่นชมการปฏิบัติงานตลอดระยะเวลารับราชการในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีอย่างสมเกียรติ